สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC นะครับผมแฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิวพารวยนะครับผมนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยนะครับผมวันนี้
ค่ะ
มาแสดงความดีใจกับคุณยายนะครับผม90 ตรงๆนะครับผม
อืม
งวดนี้งวดที่ 4 เข้ามาแล้ว4งวดซ้อน
ค่ะ
เข้ามาแล้ว4งวดซ้อน FC คอมเมนต์กันเต็มเลยโอ้ยคุณยายสายคุณยายสาย90ไม่มีใครซื้อแต่ไม่รู้
อืมค่ะ ลงคลิปกับบ่ค่อยมีไผเบิ่งเนาะ
แต่ไม่รู้ว่ามีคนซื้อหรือเปล่านะเพราะว่าคุณยายสายแกก็อายุเยอะเนาะเป็นเลขความฝันของยายแกพูดไม่ค่อยเก่งก็เลยไม่ค่อยมีคนดูหรือเปล่าเนาะ
คนดูน้อย ค่ะ ค่ะ จ้ะ แม่นค่ะ <chuckles>
เนี่ย 90 ตรงๆอายุของคุณยายนะครับผม
อันนี้หลักฐานเก่า เลขเพิ่นก็บ่หลายพร้อมเด้ค่ะงวดนี้
ครับเนี่ยแกให้มาตั้งแต่ต่องวดอ่ะ90 60อ่ะ
ค่ะ เป็นอายุเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นอายุของคุณยาย90เนาะ
อืม
ก็ตรงๆเลย90เข้ามา4งวดแล้วนะ
ค่ะ
79เฮ้ยอะไรวะ 95 95 79 26 90
59 95 ค่ะ
4 งวดแล้ว
4งวด
FC 4งวดแล้ว
ค่ะ
ไล่ได้เลย95แล้วก็79 26 90ล่าสุด
เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะพี่นิว
ครับ FC สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมเดี๋ยวนี้จะเข้าไปพูดคุยกับคุณยายเนาะ FC ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะพยายามตามแนวทางดีๆมาฝาก
ใช่ ค่ะ
FC นะครับผมเนาะหรือว่าได้หลายไลค์หลายแชร์ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ ค่ะไปเดี๋ยวไปตามคุณยายสายกันนะคะ
ครับสวัสดีคุณยายสาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้คุณยายสายนี่ฝันแม่นเนาะ ตั้งแต่ที่ทางกล้องทางแอดมินได้ทำมาเนี่ยครับผมทางช่องได้ทำมาของคุณยายเข้ามาแล้ว4งวด นะครับผม งวดแรก เดี๋ยวแอดมินจะไล่มาเลยนะครับผมตั้งแต่งวดแรกเนาะงวดแรก95ออกบน งวดที่2 79ออกล่าง งวดที่3 26ออกบนงวดนี้ออกล่าง
ค่ะ
90เนาะก็คือว่า ล่างบน นั่นแหละครับผมบนล่าง
สลับกัน
บนล่างบนล่างเข้า4งวดซ้อนแล้ว
ฉะนั้นต้องกันบนล่างไว้นำเพราะว่าเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
ครับแต่ถ้าเป็นความฝันเนี่ยต้องการบนล่างเอาไว้นะครับผม
ค่ะ
คุณยายเนี่ย90นี่คุณยายให้ไปตั้งแต่ต่องวดเนาะขออนุญาตถาม
สองงวด
ครับ
ฝันแต่สองงวด ฝันว่า เก็บเพชร
อ๋อครับ
คนได้ก็เลย เขาซื้อเขาให้แค่50 บาท
ครับ
เงินเฮ็ดตั้งหลายเขาให้แต่แค่50 บาท
ครับ
ค่ะ
คุณยายก็เลยตีเป็นอายุด้วยใช่ไหมครับ
ก็เลยตีอายุ หลัง90
ครับ
ฝันสั้นๆชนีเลย
ครับ แล้ว
ไม่ได้ฝันยาวดอก
ครับ ก่อนหน้านั้นที่คุณยายจะได้ฝันว่าไปเก็บเห็ดเนี่ยคุณยายฝันว่าได้ไปอะไรนะ
ลากอวน
อ๋อยายฝันว่าได้ลากอวนนะครับผม
ค่ะ
ลากอวนลากตาซิว
ครับ ครับ ครับ
ฝันอย่างนั้นเนี่ย
คุณยายก็เลยตีเป็นอายุเนาะของคุณยาย
ตีอายุ
ครับ ปกตินี่คุณยาย ไม่ค่อยฝันใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยฝันหรอกไม่ฝันตั้งแต่นานหลายวันแล้ว
ครับ
ค่ะ
เลยหลงมาหลง จดไว้ก็เลยไม่ได้
อ๋อครับ
ค่ะบางเทื่อก็ฝันแล้วก็ลืมเนาะค่ะ
ครับ
ลืมคน
ก็จดแค่เลขไว้
จดเลขไว้แล้วก็ลืม
ครับ
หลงกันจดดูอยู่
<chuckles> โอ้แต่คุณยายสายนี่ก็ฝันแม่นเนาะ
พอฝัน แต่เมื่อคืนฝันว่าได้ใส่เสื้อน่ะเสื้อจักเสื้อสีแดงเสื้ออะไรเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ใส่เสื้อ
อ๋อ ฝันว่าได้ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
เสื้อสีแดง
สีแดงแขน สามส่วนไป
อืมครับ
แล้วก็มา บ้านแม่ไอ้หญิงมาบ้านอาบ
ครับ
มาก็มาเห็นไอ้แหวงอีกเลย
ฮะ
เ
ฝันเห็น ฝันเห็น
ห็นตะแหวงอีก
ตาแหวง
แหวงมันก็ มันตายไปแล้วแหวง
ครับตาแหวงอายุเท่าไหร่ครับยาย
จักอายุเท่าไรเนาะ
อืมครับแต่
มันก็ตายไปหลายวันหลายปีแล้ว
ครับ
จักอายุเท่าไร
ครับ
ไม่รู้ถามเขาเนี่ยเองกี่รู้
อ๋อครับ
ต้องรู้ใกล้ป่ายเขาเขียนไว้
ครับ โอ้แต่
ไม่จำ
ครับแต่ยายสายเนี่ยสมมติถ้าฝันแล้วจะจำความฝันไม่ค่อยได้
ค่ะ
สมมติถ้าฝันแล้วต้องรีบมาถามเลยนะว่าคุณยายฝันว่าอะไรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณยายเนี่ยจะตีเป็นตัวเลขเขียนตัวเลขเอาไว้จดไว้
ค่ะ
คุณ
เขียนแล้วก็ไอ้ฝันแล้วก็เขียนเอาไว้สีในตัวนั้นจดเอาไว้คนนี้จดดูอยู่
ครับ
<chuckles>
ก็มาลาซื้อ
เพราะว่า
มันก็ลืม มันได้เรื่องดอกมันอายุ90แล้วเนาะมันที่มาชนะอยู่เด่นๆไอ้
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลงลืมไป
ครับ
เรื่อยไปอย่างนั้นแหละ
ก็เลยจดตัวเลขไว้เนาะค่ะเพราะว่าลืม
จดตัวเลขไว้
ค่ะ
ครับ แต่ก็แนวทางของคุณยายเนี่ยก็เข้าจริงๆนะครับผมเข้ามา4 งวดแล้ว
ก็ฝันก็คืนแหละแต่ว่ามันเองเขาเนาะ
ครับ
อืมคุณยายได้ซื้อบ่คะงวดนี้
ไม่ได้ซื้อแต่ว่าไม่ได้
อ๋อ
<chuckles> ลืมบ่คะแม่
ไม่ซื้อก็เลยจด
อ๋อ
อื
นี่
งวดนี้คุณยายบ่ได้หยิบจับไว้เนาะค่ะ
ม ครับ บางทีคุณยายจดเอาไว้เก็บเอาไว้ในหมอนเก็บเอาไว้ตรงผ้าตรงนี้บางทีก็ลืมเนาะ
ก็
ค่ะ
ว่าคุณยายอายุเยอะเนาะก็เลยแบบ
ลืม
จำไม่ค่อยได้
จำไม่ได้
ค่ะ
หรอก
ครับ
แต่ว่าใครแหน่ได้ลงช่องเนาะ FC ก็เห็นหลายนำ
ครับ ครับ
ค่ะ 90
ก็พอแต่ว่า ออก90โอ้ บอกกันนี่ถูกดีนี่ว่ะ
<chuckles>
นึกอย่ามาดูจดเลยโอ้ขุดแม่เมื่อค่ะ
ลืมแม่นบ่คะแม่
<chuckles> ลืม
ก็นี่
<chuckles>
จดดูอยู่
<chuckles> จดไว้อยู่แต่ว่าลืมนี่เด้แม่ตัวแรกเลย
ครับ
ตัวแรกเลยนี่ก็
0990
90 90นี่ว่า
โอ้เสียดายเนาะ
โอ้
ค่ะ
ทำเอง
ครับ <chuckles>
ก็ ได้แบ่งปันให้ FC ลงช่องเนาะ
ครับ
ค่ะ4งวดแล้วนะคะ
ดีว่าบอกเขาก่อนแล้ว
ครับ
พูดไปก่อน
ครับ แต่
ไม่รู้กี่ฝันอีกไหมคืนนี้
ครับ
ฝันไม่ฝันก็ไม่รู้ไปดูชุด
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางแอดมินทางช่องเนี่ยจะมาพูดคุยกับคุณยายเนาะว่าคุณยายนี่จะมีฝันหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้ต่องวดให้ FC เลยนะครับผมวันนี้ก็จะมา แสดงความดีใจกับคุณยายเนาะแล้วก็แสดงความดีใจกับ
ค่ะ
FC นะครับผมที่ แนวทางคุณยายนี่เข้าเนาะ ครับ
4งวดติดแล้วนะคะ
ครับแต่ก็แปลกนะ คุณยายเป็นคนที่จำอะไรไม่ค่อยได้
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยฝันแต่ถ้าฝันปั๊บจะจำได้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝันแม่น
ก็คือจะ
ถ้าได้ฝันแล้วก็จำได้แต่มันนานๆจะฝัน
อืม
ครับ
มันไม่ค่อยฝันบ่อยหรอก
ครับ
ค่ะ
ฝันก็จำได้ตีเป็นตัวเลขว่าออกมาเลย
ครับ
ทำงานก็ลืมอีก ตีแล้วที่ว่าก็ลุกขึ้นมาจดดิ
อืม ค่ะ
ก็ลืม
ครับ
อายุหลายเลยมันก็หลงก็ลืมไป
ครับ เดี๋ยวให้ FC กดรอเนาะกดรอแนวทางความฝันของคุณยายนะครับผมแต่
ค่ะ
คลิปหลังๆที่คุณยายลงตัวเลขไปก็มี FC ส่วนน้อยเนาะที่เห็น
อืม
FC จะไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าก็มี FC บางท่านอยู่เห็นเนาะแล้วก็คอมเมนต์มาโอ้ยเรียกคุณยายเรียกคุณยาย
ค่ะ
ก็คือว่า คุณยายนี่ให้ไปตั้งแต่ เนิ่นๆเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าช่วงต่องวดใหม่ๆเนี่ยคุณยายก็ได้ให้ไปเลย9060เนี่ยเนาะ
แล้วก็ให้เลขบ่หลายตัวพร้อมเนาะค่ะงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ให้เลขแค่3คู่หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นตัวกลับไปกลับมาซื่อๆค่ะ
ครับ โอ้คุณยายนี่ก็ฝันแม่นเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่า
ค่ะ
ของงวดประจำวันที่
16
16นะครับผมเมษายนจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ
เมษายนนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาตามอีกเนาะค่ะพี่นิว
ครับ
ว่าคุณยายนี่สิได้ฝันต่องวดหรือยังเนาะค่ะ
ครับ
FC กดรอไว้นะคะ
เดี๋ยวให้ FC กดรอไว้เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาตามคุณยายนะครับผมจะมาตามแนวความฝันแนวทางนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายสายนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณหลายๆค่ะ
บ